ครับ พกสมวกนำครับพี่น้อง ไปหาสับปลานะครับ เบิ่งบรรยากาศฝนตกพี่น้อง โอ้ย
แม่น
ครับผมก็สวัสดีครับ ยามเช้าๆ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวพุ่งกับบ่าวต้นครับ ป้าผมครับ กับลุงผมครับ มื้อนี้พากันมาเก็บหัวบักหอยครับพี่น้อง บักหอยออกยามฝนตกนะครับ มีฮอดเทาครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ไปร่วมลุ้นร่วมเชียร์ซอยกันครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศฟ้าครึ้มฝนตกครับ นี่ครับ นาข้าวกำลังเขียวชอุ่มเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง บ่าวต้นหยิบหยังเนาะ
เทา
หยังเนาะ เทาแม่นบ่
สาหร่ายอีสาน
นี่ครับพี่น้อง เขาเอิ้นไก่เด้พี่น้อง เขาเอิ้นไก่
บ่
แม่น เทาอีสาน น้องโตแมงดา
ใส่ ใส่บ่
นี่นี่ จับเบิ่ง
โอ้ นี่ โอ้ มันก็อ่อนอยู่
แม่น
ปล่อยมันไปเนาะ
นี่ครับ บักหอยครับ บักหอยนาครับ บ่แม่นบักหอยเชอรี่ สังเกตจั่งใดบ่าวต้น
นี่นี่ มันสิหนา เปียกมันหม่องนี้ก็สิหนา ปลาละไงมันก็หนา
มันสิเต็มดีแม่นบ่
เออ เต็มดี
นี่ครับ
กิโลละ
40 บาท ขายในตลาดประมาณ 80 บาท นี่ครับพี่น้อง เป็นน้ำไหลครับ นี่ครับ หาเก็บบักหอยนาครับมื้อนี้ บ่แม่นบักหอยเชอรี่นะครับ บ่แม่นบักหอยปัง เป็นบักหอยนาครับ นี่ครับ บ่าวต้นกำลังงมอยู่ครับ ไปบ่าวต้นได้บ่
บ่ได้ บ่ได้บ่
นี่ครับ มื้อนี้ฝนตกแฮงครับพี่น้อง มันจะน้ำไหลคักไหลแน่ครับ เนี่ย
<laughs> กะปู เอากะปูว่าพวก
ใส่ใส่บ่าวต้น
นี่นี่ เกี่ยวหม้อมันกัด เอาวะ
กะปูครับ เอา เอา
เอาเนาะ
ครับ แม่นบ่
แม่นอยู่นี่
ครับ ปลาละไงมัน
หนาๆ เออ
ครับ ได้สี่ห้าหน่วย
มันหน่วยมันใหญ่ดอกแต่เต็มดี
บ่ต้องแกะตาออกเนาะ
แม่น หอยนาบ่ต้องแกะตา
ครับ น้ำท่วมครับ น้ำท่วมทางพี่น้อง ถนนขาดครับ ครับ ครับ บ่าวต้นกำลังเก็บหอยนาครับ ใส่บ่าวต้น
สองหน่วยครับ หน่วยนี่หน่วยใหญ่อยู่
ครับ บักหอยนานี่แกงคือบักหอยอันหอยจูบไหมเนาะ
แม่น แกงคือกันเลย
แม่นบ่
อย่างเอาทอตัวนี้
ก็จะเอาทอวางไว้
นี่บ่แม่น นี่แม่นบ่
ลองเบิ่งบ่าวต้นนะครับ
แม่นบ่
แม่นบ่
ตัวนี้บ่แม่น นี่ ตัวนี้แม่นอยู่นี่ นี่
ครับ พ้ออีกแล้วครับ หอยนา
นี่หน่วยหนึ่ง
ครับ สองหน่วย
หน่วยมันใหญ่เนาะ
แม่น
แต่แกงแซ่บเด้
แกงอย่างหอมพี่น้อง หอมคือบักหอยจูบเนาะ บ่าวต้นเนาะ นี่ครับ
ตามอีกหน่วยหนึ่ง
นั่น เห็นบ่ มันสิหน่วยน้อยเด้อครับพี่น้อง หอยนา
มันหอยนาหน่วยบ่ใหญ่ดอก
ครับ นี่แหละครับ การหาอยู่หาอยากหากินตามธรรมชาติวิถีชาวบ้านครับพี่น้อง นี่ครับ เลือกเบิ่งกันนะ แม่นบ่หอยนาบ่ บ่าวต้น
แม่น แม่น
แม่นบ่
นี่ นี่ แม่น แม่น
แม่นตัวล่ะ โอ้ พี่น้อง
พี่มาเบิ่ง
เก็บไปนำกันครับพี่น้อง คุณครับ น้ำไหลครับ แม่นบ่
แม่นตัวละบ่าวภูมิ
แม่นบ่
นั่น
โอ้โห แม่นบ่
นี่ก็แม่น
แม่นคือกัน โอ้
อันตัวนี้บ่แม่น
บ่ต้องแกะตาเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้หอยเชอรี่
ตัวนั้นก็แม่นบ่ นี่แม่นบ่
อันนี้หอยจูบเด้อ
แม่นบ่
เบิ่งพี่ นั่น แม่นตัน
แล้ว
หลายอยู่
นี่ครับ หากินง่ายๆ ครับ วิถีชีวิตชาวบ้านเฮาครับ ไผอยู่กรุงเทพฯก็สู้ๆ เด้อครับพี่น้อง
อ๋อ มันคือแตกออกมาพูด
นี่เอาได้บ่ เอา
เอาได้อยู่ เออ
ไทยบ่าวต้น เอามาเบิ่งในคุนะครับ ได้อีกซ้ำหนึ่งครับพี่น้อง แกงอย่างหอม บ่ต้องกินไปเลยครับ ตาบ่ต้องแกะเลยครับ บ่เมาครับ หอยนาครับ
แม่นบ่ แม่นบ่ บ่แม่น
พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ บักหอยนาครับ บักหอยเชอรี่ พวกผมสิบ่เก็บเอาเลยครับพี่น้อง ขี้คร้านแกะตามันครับ
มีหลายหน่วยตัวละมาพูด
นั่นครับ ครับ บักหอยนาสิเป็นแนวนี้ หน่วยน้อยๆ ครับ หน่วยบ่ใหญ่ดอกครับ แม่นบ่
นี่
โอ้ พี่น้อง ใครอยากกินก็แชทมาเด้อครับพี่น้อง นะ งมเอานะ
ต้องงม
เอานะ
น้ำมันขุ่นไหม
โอ้ย หากินง่ายๆ พี่น้อง วิถีชีวิตชาวบ้านครับพี่น้อง ได้บ่
มันน่าจะเบิดแล้วล่ะบ่
อ้าว เบิดแล้วพี่น้อง ให้ถังให้เพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ
นี่แม่น นี่แม่นอยู่
โอ้ย
เพราะว่าเขาเห็นจังซี่อยู่หลายอยู่
แม่นบ่
แม่น
อุ้ย พี่น้อง ย่างหลาย ครับ แม่นบ่น้อ แม่นบ่หอยเชอรี่บ่ บ่าวต้น
นี่บ่หอยนา
หอยนาติ โอ้ย
อันนี้พี่น้อง หอยเชอรี่
มันแกงอย่างหอมเลยครับพี่น้อง ผมขอบอกไว้เลย มีตลาดโล 80
แม่นบ่
แม่นบ่ครับ
บ่แม่น
แม่นบ่ เอาหอยเชอรี่บ่เอาเด้อครับ
เออ
พ้ออีกแล้วครับ บักหอยนา
หอยนา เบิ่งหน่วยนี่เบิ่งแม่นบ่ โอ้ย หมดเชอรี่ตัวนี้
แม่นบ่ โอ้ย บ่เอานะครับ บักหอยเชอรี่
เอาแต่หอยนาครับ
ครับ นี่ แม่นบ่
หอยนา
ใส่คู่นะ ครับ ใส่กูก่อน ครับ บักหอยนา
นี่มองสามหน่วยสิแม่นบ่
สามหน่วย
แม่นอยู่
แม่นบ่
นะ แม่นอยู่ นั่น สามหน่วย
หน่วยมันสีทองเลยครับพี่น้อง หากินยากๆ นะครับทุกมื้อนี้
หายาก
มีเฉพาะที่เท่านั้นครับพี่น้อง
นี่มันเป็นบางหม่อง
ครับ หาในร่องกันนาครับพี่น้อง เขาก็ออกฮวงแล้ว น้ำใสๆ แม่นบ่เนาะ
บ่ มันบ่ติง โอ้ย อันนี้บ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่
เออ นี่แม่นอยู่นี่ นี่
ครับ เลือกเอานะครับพี่น้อง
เลือกเอา หอยเชอรี่บ่เอา
ใหญ่เลยจักหน่อย
แม่นบ่บ่าวภูมิ
แม่นบ่ เบิ่งกันนะ
แม่น มุมมือก็น่าคานนี่
มีอยู่
เพื่อ มีหน่วยเดียวนั่น หน่วยใหญ่อยู่
จูบกับหอยนาพี่น้อง
แม่น
สามหน่วยบ่
สี่พุ่นละแหม
โอ้ย
หอยจูบน้อยๆ เอาอยู่บ่
เอาอยู่ แกงใส่นำกันอย่างหอมเลยพี่น้อง นี่ครับ ไป ย่างหาไปนำบ่าวต้นครับ บ่าวภูมิสิเป็นคนถ่ายทอดสดครับพี่น้อง ครับ หาท่งนาครับพี่น้อง นั่นครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง
ครับ
อยู่ในน้ำ
บ่แม่นดอกอ่ะ แม่นอยู่
แม่นอยู่
เอาลงอยู่นี่
ต้นเดียวนี่แม่นบ่
มันอยู่นี่บ่แม่นบ่
แม่นบ่ เชอรี่ เอาถิ่มนะครับ นี่ครับ นั่นครับ พ้ออีกแล้วครับ
จักแม่นบ่แม่นเด้ แม่นอยู่นะ
แม่นอยู่ติ
แม่น แม่นบ่ แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นบ่
นี่ก็แม่น หน่วยนี้แม่นบ่บ่าวภูมิ เอาหอยจูบกัน เอากันเนาะ
เอา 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 ครับ นั่นครับ อีกหน่วยหนึ่งครับ หม่องละหน่วยสองหน่วยพี่น้อง มันหายาก หากินยากยากครับจังว่าโลละ
แม่นอยู่
80 บาท ขายเบิดเปียกนะครับพี่น้อง โล 80 บาท แต่บ่าวต้นแม่นบ่ อันลอยอยู่นั่น
บ่แม่นมา
บ่แม่นบ่
มาเสื้อนี่
ครับ อีกสองหน่วยสามหน่วยครับ
เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่
แม่นบ่ บ่าวต้น
ใช่แล้วบ่ แม่นอยู่ สิมันก็สิแม่นนะบ่ เออ แม่นอยู่บ่าวภูมิ
หน่วยน้อยเนาะ หน่วยบ่ใหญ่ปานใด
มันมีบ่เชอรี่
แม่นบ่
หน่วยน้อยๆ มันเอาอยู่บ่เนาะ
เอา
เอาไปเลี้ยงนำเนาะ
เอาไปสดแล้วเอาไปแกง ครับพี่น้อง แกงเบิดเปียกอย่างหอม
ต้องงม ต้องงม
แม่นบ่
แม่นตลอดบ่าวภูมิ
โอ้
บ่แม่น
บ่แม่นก็วีถิ่มนะครับพี่น้อง
ต้องงม ต้องงม
งมหาเนาะ
นี่เด้ แม่นบ่
น่ะ แม่นบ่
แม่นก็บ่แม่น
เห็นบ่พี่น้อง มันหายากส่ำใดพี่น้อง ถ้าแม่นบักหอยเชอรี่พวกผมก็บ่เอา
นี่
ครับ นะ บักหอยนี่มีหลายชนิดเนาะบ่าวต้นเนาะ บักหอยนานี่ของแซ่บเลยครับพี่น้อง
หายากพร้อมนะ
หายาก แกงเบิดเปียกนี่อย่างแซ่บ
หัว
โอ้ ได้ถ้วยหนึ่งแล้วพี่น้อง ตัวนี้หัวใหญ่พี่น้อง
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่
มันบ่แม่นตัวนี้
แม่นบ่
นี่ตัวนี้แม่นอยู่
แม่น แม่นพี่น้อง
นี่ โอ้ ตัวนี้
แม่นบ่
แม่น นี่
เออ สองหน่วยเลย
มันกำลังอันเข้าคู่กัน
มันกำลังฟีเจอริ่งกัน ครับ
มันกำลังฟีเจอริ่งกัน เนี่ยมันออกแล้ว
นี่ครับ ฝนก็รินๆ เลยครับพี่น้อง อากาศเย็นๆ สบายเลย นี่ครับ
แม่นบ่บ่าวภูมิ อันนี้แม่นอยู่
วิถีชีวิตชาวบ้านครับ
นั่นแม่นอยู่
บ่าวภูมิกับบ่าวต้นสิถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมรับฟังครับ คนอยู่กรุงเทพฯ ทางไกลก็สู้ๆ เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครับ
แม่นอยู่
ครับ
สองหัว
อีสานเฮาบ่จนครับ
ว่าแต่ ว่าแต่
ว่าแต่ขยันครับ
ว่าแต่บ่ขี้คร้านบ่อดตายนี่
นี่ครับ อีกหน่วยหนึ่ง
แม่นบ่เนาะ เอ้ย แม่น
มองว่าหน่วยสองหน่วย
นี่มันสิหนาๆ สิบ่าวภูมิจับเบิ่ง
ไหน
นี่ นี่ ปลาละไงมันสิหนาๆ
โอ้ บ่าวภูมิจับบ่ได้ กล้องมันบ่โฟกัส
มันก็หน่วยน้อยหน่อย เอาไปเลี้ยงนำบ่
เอาไปเลี้ยงนำก็ได้ครับ มื้อนี้สิกินหรือสิเลี้ยงก็บ่ฮู้เลยพี่น้อง หน่วยหนึ่งครับ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่
แม่นอยู่
นี่ครับ
ปลาตาย
ปลาตาย นี่แม่นบ่เนาะ
แม่นบ่ บ่แม่นบ่าวภูมิ
แม่นบ่
หอยเชอรี่ ได้อยู่หน่วยหนึ่งนั่น
ได้หน่วยเดียวครับ หน่วยใหญ่
แม่นอยู่
ครับ อีกหน่วยหนึ่ง
แม่นบ่เนาะ
แม่นบ่
เฮ้ย เบิดแต่แม่นบ่าวภูมิเอ้ย นั่น
ย่องเบานะครับพี่น้อง
เบา ไปนะ สูนน้ำแห้งมันสิลง
ครับ นี่ครับ แม่นบ่พี่น้อง ลุ้นไปนำกันครับ
บ่แม่นบ่าวภูมิ
หอยเชอรี่ เอาหน่วยใหญ่เนี่ย
หอยเชอรี่ โอ้ หอยเชอรี่เขาบ่อยากเอาไหม
แม่นบ่ หม่องนี้แม่นเบิด
นี่ นี่
นี่ครับ
นี่ โน่นหน่อยๆ บ่แม่น อันนี้แม่นเบิดนี่
ครับ
อันนี้หอยจูบก็เอา
หอยจูบก็เอา
นี่ก็แม่น นี่
นี่ มันสิเป็นจุ่มเลยครับพี่น้อง
อยู่ก็เป็นหมู่เลย แม่นมึงดีบ่าวภูมิ
เอาใส่คุก่อนนี่
ใส่คุก่อนเนาะ
นี่ครับ ใครอยากเลี้ยงก็แชทมาเด้อครับพี่น้อง หอยจูบสองหน่วย
สาม
สามหน่วยบ่
นะ
นี่หน่วยนี้แม่นบ่
แม่น แม่น
ครับ
สี่หน่วย
นี่ครับ ครับ อีกสองหน่วยครับ แม่นบ่
แม่น
หน่วยหนึ่งนี่แม่นอยู่
ตัวนี้บ่แม่น
นี่ครับ ได้หน่วยเดียว
หน่วยเดียว
นี่ครับ กดไลค์กดแชร์ครับ บ่าวต้นพ้ออีกแล้วครับ หอยนาครับ
หนึ่ง สอง หน่วย เดี๋ยวก่อน แม่นบ่
เออ มา มา
แม่นบ่
แม่น
นะครับ จะได้งุ้มเอาครับพี่น้อง ว่าแม่นบ่หอยจูบ ได้บ่ ได้สามหน่วยบ่
สามหน่วย
นี่ครับ ได้พอแกงครับพี่น้อง หายากยากครับ ครับพี่น้อง หอยนา
น่ะ มันขุ่นมันแน่นน่ะ น่าอีหลีตัว
มีแต่หน่วยน้อยๆ หน่วยบ่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ละแกงแซ่บคือประจำหมกหอยจูบเลยครับพี่น้อง นี่ครับ แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
ลุ้นไปนำกันเบิ่ง แม่นอยู่นิดนึง หน่วยสองก็แม่น ครับ แม่น หน่วยสามก็แม่น
แม่น
ได้สี่ห้าหน่วยพี่น้องหม่องนี้ โอ้
แต่มันหน่วยบ่ใหญ่เนาะ
หน่วยบ่ใหญ่ เอาบ่าวต้นใส่คุ ครับ ครับ สองหน่วยครับ
แต่มันบ่แม่นเด้ แม่น แม่น บูหน่วยใหญ่ต่อ
โอ้ หน่วยใหญ่เติบต่อพี่น้อง ครับ บ่
แม่นบ่
แม่น ได้สองหน่วยบ่
น่ะ แม่น สามหน่วย
โอ้ สามหน่วยพี่น้อง ครับ ไป ย่างหาไปนำกันครับ กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ข้าวกำลังงามๆ อ้าว พ้ออีกแล้ว
เออ แม่นอยู่นี่ นี่ โอ้ นี่บ่แม่น
บักหลายหนึ่ง ตัวนี้แม่นบ่
เชอรี่ ได้หน่วยเดียว
ได้หน่วยเดียวพี่น้อง โอ้ย เชอรี่ก็บ่เอาเด้อพี่น้อง
ไป
แม่นบ่
แม่นฮะ น้อย
นี่พี่ ดำๆ ทางพี่
นั่นแม่นเบิด
แม่น แม่นพี่น้อง แต่ตัวใหญ่บ่แม่นเด้อ
บ่แม่น เอ้า
เบิ่งปากมันนั่นปาก
บักอย่างหลายเลยครับ
เออ แม่นต่อ
แม่นบ่
เอาเนี่ยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวทางผิดแล้ว แม่นเบิด
แม่นบ่ ตัวนั้นแม่นบ่ ตัวกออยู่นั่นแม่นบ่
แม่นเบิด
แม่นบ่
ที่นี่
บ่แม่น
บ่แม่น หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
โอ้ กระดูกนี่
นี่ครับ โอ้ย หม่องนี้คือหลายแท้พี่น้อง
โอ้ย ยามแลงมันจะขึ้นหลายเนาะ
แม่นแม่น มาแถมแลง
ที่ไหนนะ
นี่ครับพี่น้อง การหาอยู่หาอยากหากินตามธรรมชาติบ้านเฮาครับพี่น้อง เวลาฝนตกเฮาก็หากะปูหาบักหอยครับพี่น้อง นี่แหละครับ บ่าวภูมิกับบ่าวต้นได้ถ่ายทอดให้เบิ่งหน่อยนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทางยูทูบครับ รักน้อยๆก็ให้รักนานๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิกับบ่าวต้นขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับผม